เผยโฉมหน้าสาวไทย ครองตำแหน่งนางงามระดับโลก สาม ปีซ้อน เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย ภายหลังบิ๊นท์สิรีธร ไปคว้ามงมิสอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบเก้า เป็นครั้งแรกให้กับประเทศไทย ณ ประเทศญี่ปุ่น และล่าสุดยังเป็นมิสอินเตอร์เนชั่นแนลคนแรกในประวัติศาสตร์ เป็นมงแรกให้กับประเทศไทยในรอบ ห้าสิบเก้า ปี และล่าสุด ตำนานบทใหม่ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อบิ๊นท์ยังคงดำรงตำแหน่งได้ถึง สาม ปีซ้อน เริ่มจากปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และปีล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะที่ประเทศญี่ปุ่นไม่สามารถจัดงานได้จึงเลื่อนประกวด เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังระบาดทั่วโลก และในตอนนี้เธอได้เป็นนักแสดงหน้าใหม่ของช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประเดิมหนังเอกเรื่องแรก รักนะครับ และใกล้ลงจอหวานวาสนา